ความสุขที่สุดในโลกคงวัดจากดัชนีการเต้นรำนี้ด้วยเนาะ <laughs> วัฒนธรรมของชาวฟินแลนด์นะเนาะ ตอนยังไม่มีโควิดน่ะ ทุกวันเสาร์ศุกร์เสาร์เขาก็ไปเต้นรำกัน เนี่ยแหละค่ะ วัฒนธรรมมีความสุขของเขา ผู้สูงอายุทั้งนั้นเลยดูสิน่ะ มีความสุข ความสุขที่สุดในโลกคงจะวัดจากตรงนี้ด้วยเนาะ มีแต่ ผู้เกษียณแล้วอะค่ะ ความสุขของทุกๆท่านเลยดูสิน่ะ ที่นี่ฟินแลนด์ <laughs> ตอนนี้ถ่ายทอดให้ดูแค่ในทีวีค่ะ ทุกวันเสาร์แล้วก็วันพุธจะมีช่อง ให้เราดู เมื่อก่อนก็จะเปิดเนาะ สถานที่เต้นรำเขาก็เปิดตอนนี้เขาไม่เปิดเพราะว่ามันระบาด โรคระบาดมานะคะ เคยไปกับเขาอยู่ 2-3 ครั้ง <laughs> เมื่อก่อนพ่อบ้านชอบเต้นรำ <laughs> ยายแมวก็ไปกับเขา ความสุขที่สุดในโลกของคนฟินแลนด์ วาดลวดลายเห็นไหม นักร้องก็เปลี่ยนกันไปวงดนตรีก็เปลี่ยนเรื่อยๆค่ะ วันนี้เห็นแล้วก็อยากอัดให้เพื่อนๆดู <laughs> คือดูทุกเสาร์ทุกวันพุธวันเสาร์แล้วมันเพลินดีอะ ถึงไม่ได้ไปก็เพลินดีนะคะ นั่งดูเพลินดี ความสุขที่สุดในโลกจริงๆ ถ้าดูจากตรงนี้เนาะ เนี่ยเมื่อก่อนวันศุกร์เขาก็ไปเต้นรำกันแล้ว หน้าร้อนนี่เขาไปกันแล้ว น่ะดูดิเฮ้ยคุณยายคุณตา คุณตาคุณยายมีความสุข
Sen nuppu aukee. Oi kerran olin niin kuin hän. Almas lapsi luonnon, kun maailmaan käyt aikuisten, on aika jatkaa sun tästä
ความสุขที่สุดในโลกนะคะ
Almas, sä onnen lapsi oot. Almas, sä Onnen lapsi oot. Almas, sä onnen lapsi oot.